มาถ่ายคลิปน้องมูวี่เล่นกับหมาบนบ้านน้าปั๋น
ลงเนี่ยตอนลงเนี่ย
ตอนลงต้องลงยากแน่ๆต้องค่อยๆลง
ยะ ป๊าป๊าลง ป๊าป๊าระวัง
เดี๋ยว
เฮ้ยหมามันออกมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว มันขึ้นมาได้ยังไงอะเนาะ
กลัวกลัว
เอ้ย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 
ไม่เป็นไรมันเลียเฉยๆ
โอ้ยมันห่าวด้วยเนาะ น้องมูวี่กับหมา
หมี อาหาร
เสียงไอ้หมีอยู่ด้านนู้น
หมี
ไอ้หมีอยากมาเต็มทีละสิท่า
หนูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเลียเว้ยเฮ้ย <laughs> มันเลียเป็นเลียเป็นเลียพี่มูวี่ไปไปเลียพี่มูวี่ไป อุ้ยอุ้ยตัวนิดหนึ่งอายุเท่าไหร่เนี่ยถึงเดือนถึงเดือนหรือเปล่านี่ โอ้
แม่แม่
มา ดูดู ดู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 เธอทำ
เย้ยเอาลงไปข้างล่าง
<laughs>
จะเล่นกับมันตรงนี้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 
อืม
หมามันจะกระโดดปะน่ะ
อืม อืม ดูบรรยากาศบ้านคุณยายยวงนะครับ เย้ เสียงไอ้หมี อยู่ด้านนู้น
โอ้ยน้องมันจะลอย ตัวน้องหมาคนนี้เย้ยมันจะตกนะ
นั่น ไอ้หมี
เอ้ยไหนก็